มาจ้ะพี่น้อง เพิ่งขึ้นมาไปซื้อไอ้นี่ ไปบ้านลูกชายแล้วก็ไปซื้อขนมนี่มาค่ะ <laughs> เอามือหนึ่งเปิดให้ให้ดูนะคะ นี่ เป็นพิซซ่าค่ะ พิซซ่าดูข้างในเด้อพี่น้องเด้อ นี่ดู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 อ่ะ ดูมันใหญ่ใหญ่ใหญ่มากค่ะ นี่ กินหมดไหมไม่หมดจ้ะ ต้องแบ่งครึ่งนะคะ เดี๋ยวก็จะมาแบ่งครึ่งแล้วว่าเป็นแบบไหนแล้วเราไปกินกันเด้อ มาเบิงมาเบิงจ้า ออกแล้วครึ่งหนึ่งมันใหญ่เกินจ้ะ กินคนเดียว สวัสดีจ้าพี่น้อง <laughs> ป้าสีเองจ้า เพิ่งแกะไอ้นี่นี่นี่มันเป็นกระดาษฟอยล์มาเด้อพี่น้องเด้อ ไอ้นี่ซื้อมานะคะ เนี่ยไปตัด ไปฉีกออกอ่าตัดแบ่งครึ่งเลยจ้า มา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 กินพิซซ่า เขาเรียกพิซซ่าแซนด์วิชเนาะ มันเป็นพิซซ่าแต่เป็นแซนด์วิชเนาะ อืม อร่อย อืม หิวหิวหิว มามาพี่น้องมา อืม ตัดออก จะได้กินเนาะ อันนี้ไก่ ข้างในจะเป็นไก่แล้วก็เป็นเป็นอย่างนะ อืม เป็นไก่แล้วก็เป็นเนื้อก็ได้นะ นี่เขาเรียก Pitabrød ภาษาเดนมาร์กมา มันก็จะแตกยั่วยั่ว อืม ใช่ผู้แกงหน่อไม้บอกพี่น้อง <laughs> อืม มา หิวข้าวแล้ว อืม หิวข้าวหิวข้าว ไม่จ้ะ อืม อืม เขาต้องกินด้วยมือแล้วจ้ะพี่น้อง อืม อร่อย ให้ดูอีกฝั่งหนึ่งเนาะ อืม หลายอย่าง อืม อืม ไส้มันก็จะออกมา <laughs> หิวค่ะ มีผัก กับเนื้อกับซอส เนื้อไก่นะคะเขาฉีกมาแล้ว แซนด์วิชนี้ มันอันใหญ่เกินจ้ะพี่น้องจ๋า มีไซส์เดียวเด้อ <coughs> ก็เลยต้องสั่งไซส์เดียวเนาะ ถ้าอากาศมันเย็นๆเราก็อยากกินอะไรที่มันง่ายๆ ผัก อร่อยดีนะ แซ่บเฉย ซอสของเขามี มีซอสข้างใน <coughs> มีลูกแตง ผักเนาะสักสลัด หั่นฝอยๆๆๆลูกแตงกับหั่น เป็นแผ่นบางๆเนาะแล้วก็เอามาใส่จ้ะ ทำเหมือนแซนด์วิชปกติ แต่คนละเนื้อไก่นะ เนื้อไก่เนื้อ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 วัวเนื้อควาย คนละเนื้อ เขาต้องทิปทุบทุบทุบ ต้องฉีก อืม อร่อย อืม <coughs> นี่เนี่ย ขนมปังเนี่ย จะกรอบนอกนุ่มใน อันนี้ร้อนๆอยู่อะค่ะ อบขนมปังร้อนแล้วก็มาใส่ หมดไป อันนี้จะห่อ ห่อไว้กินค่ะ เป็นข้าวห่อ เป็นข้าวห่อได้สบายเลยนะคะ เวลาไปทำงาน ก็เอาข้าวนี้ไปห่อ แล้วก็ไปกัดกิน ไม่ต้องทำอีก เป็นข้าวห่อได้นะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ที่มากินวันนี้ก็คืออะไรก็ได้เนาะ ไม่ได้ว่ามากินโชว์หรืออะไรนะคะ อะไรก็ได้ที่เรากินเข้าไปแล้ว มัน อืม ถามว่ามันมีประโยชน์ให้กับร่างกายไหม ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ที่ใครที่จะชอบกินหรือว่าแบบไหน จริงๆแล้วชอบไม่ชอบนี้บางทีมันก็ไม่ใช่เนาะ เพราะว่าต่างบ้านต่างเมืองน่ะ เราก็จะกินอะไรโดยที่ อืม ไม่ได้ให้หิวนะ กินอะไรก็ได้เนาะ ก็เหมือนเช่นเดียวกันกับกินกันตายอ่ะ เราไปอยู่ในป่า เราไปอยู่ในเมือง เราไปอยู่ใน บ้านแตกต่างกันออกไปเนาะ สถานที่พื้นที่โอกาสและเวลาแตกต่างกันออกไปนะคะ ขอให้ทุกคน ทำใจให้สบายแล้วก็ยอมรับตรงนั้นให้ได้ แล้วมันก็จะมีความสุขไปเองนะคะ โอเค ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยคิดหวังสิ่งใดขอให้ได้ดังใจหวังนะคะ ฝาก กดกระดิ่งติดตามด้วยเอาบนสุดเลยนะคะ ศรีทนได้นครพนมมาคลิปไหนแล้วมันจะได้แจ้งเตือนติ้ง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 มาอีกแล้วยายสีมาอีกแล้วจ้า บ๊ายบายจ้า เจอกันคลิปหน้านะ love จ้า love love นะคะ